สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ใน Takoda นะครับ ถ้า ผม พูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ เราจะมาบอกการที่ ทำเงินนะครับ คือทำเงินมันก็ไม่ได้ อะไรเท่าไหร่นะ มันถามว่ามันได้ นะ แอปละ200 200 200ผมเล่น3แอปนี้นะ มันก็ได้รอบหนึ่งก็400 600 600กว่า นะ เรามาดูเลยนี่เดิม ชื่อว่าอะไรโกโนเวลอันนี้2นี้ผมจำไม่ได้นะ แต่พวกที่ผมก็ขยับมา คือที่ผมเล่นนะ แล้วเรากดเข้าไปนะ คือในเว็บพวกเนี้ย ถ้าผมกดตกลงไปนะ
8 โรคตาที่พบได้บ่อยในคนไทย โดยเฉพาะผู้สูงอายุ
มันก็
เช็คก่อนเสื่อม
จะ ม
รู้ก่อนีเสี่ยงค่ะ
80 เหรียญคูณเข้าไปคูณ2นะ
1. โรคต้อหินเกิดจาก
แต่ผมไม่ยังไม่ใช้ เพราะว่า เรา ไม่สบายนะ เราไม่สบายมากด้วย เราจะเลิกเล่นแล้วด้วย ถ้าได้เงินรอบนี้เสร็จแล้วผมก็จะลบมันออกนะ แล้วถามว่า คนอื่นบอกอุ้ยเล่นได้เงินเปล่า ได้นู่นเปล่า บอกเลยได้ครับ แต่ผมไม่เกียจพูด แล้วคือไอ้เว็บพวกเนี้ย มันจะมีเนี่ย ถ้าเราเข้าไปดู ไอ้พวกเนี้ย นะ เขาจะให้เงินเรานะ เราก็ ดูของเขาเรา ผมเล่นนะ11คลิปนะ ถ้าดูอ่ะ ดูเนี่ย ผมจะดูนะปุ๊บ พวกนี้มันนานไง10 2 2ประมาณ2 ครึ่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเลือก เว็บเลือก คลิปที่มันดูแล้วมันไม่มากเกินไปนะ อย่างดูมันเลยวันหน้า
ช็อปเริ่มต้นที่ 9 บาท ฟังไม่ผิด ถูกคุ้มทุกวันในราคา
มา
ช็อปเริ่มต้นที่
แม่งก็ใช้ประมาณอันนี้
9 บาท
เนี่ยเราก็เลือกประมาณสัก20กว่าอะไรเงี้ย นะแล้วก็ปล่อย
พรีเมียร์ลีกสดทุกคู่ทุกประตูที่ True Visions
เนี่ย อย่างเงี้ย
ครบที่สุด
พอเราดูไปอ่ะเราจะเห็นป่ะว่าแอปของผมอ่ะ
แห่งคอนเทนต์บันเทิงหนังซีรีส์รายการดังระดับโลกสมัครเลย
ไอ้พวกหีบอ่ะมันจะวิ่งเห็นอ่ะวิ่งเร็วนะแต่พอ
สวัสดีครับ True Vision
ถึง9ถึง10เนี่ยมันจะวิ่งช้าแล้วผมถึงเอาแค่11นะแล้วก็
เสนอการถ่ายทอดสดฟุตบอล
ถ้าเราอยากเปิดอีกแอปหนึ่งนะผมไม่รู้อันนี้ คนใช้
พรีเมียร์ลีกสดทุกคู่
แอปยังไงแต่
ทุกประตูที่ True
ของผมอะ ทำได้ทำงานได้นะ อันนี้ เนี่ยอย่างสมมติว่า ผมเลือกมาแล้วเนี่ยแล้วผมว่ากดเข้าไป อันนี้ จะเอาเงินให้ผม มาแลกอีกนะ คือถ้าผมกดไปตกลงเนี่ยมันจะได้ไปอีก90กว่าเหรียญแหละ นะแต่ผมยังไม่อยากทำอะไรผมเลยมาแนะนำแล้วก็ไอ้ หีบที่เหรียญมันตกลงมามันจะมีอยู่ประมาณ3หีบนะ3หีบ แล้วนอกนั้นอ่ะก็ อยู่ใน หน้านี้นะเนี่ยพวกเนี้ยพวก ไอ้พวก หีบ ไอ้เล่นอะไรกดได้10ครั้งอ่ะเนี่ย นะอันนี้คุณก็ต้องดูเองนะเนี่ย กดผมกดให้หมดอ่ะ นะ แต่เพิ่นว่า ผมจะเลิกเล่นแล้วนะ แล้วก็เนี่ยถ้าสมมติ ผม
สมมติว่าไว้ใจเขาได้
Us get to Ranrok.
เขาจะพาเราไปถึงตัวแรนร็อกหรือเปล่า
เห็นป่ะ ผมจะเปิดตัวนี้กับตัวนี้จริงๆแล้วผมจะเปิดแบบ ปิดเสียงอ่ะปิดเสียง เปิดแล้วรำคาญ อ่ะ โอเค เนี่ยผมก็ปล่อยไปปล่อยไปมันก็จะ มีคลิปผมดูเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นป่ะผมได้สามคลิปแล้วแค่แป๊บเดียวอ่ะ ผมก็ เล่นประมาณสัก ชั่วโมงครึ่งนะแต่ถามว่าชั่วโมงครึ่งไม่ใช่วันหนึ่งนะพอ ห้าทุ่มมันจะมี รอบเปิดใหม่นะของทุกวันนะ ผมก็ต้องเข้ามาเล่น นะผมใช้เวลาประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่ง นะ ใช้ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็คือ รอบประมาณสักตีห้า 6 โมงเนี่ย แล้วก็ มีรอบตอน9 โมงเช้า แล้วก็10 โมงแล้วก็รอบบ่ายสองบ่ายหนึ่งบ่ายสอง นะอันนี้คุณก็ต้องดูเอานะ คุณต้องไม่มาดูเอาแล้วก็ ถ้าพวกนี้ เสร็จหมดแล้วทุกวันอ่ะผมจะเป็นอย่างเงี้ย นะ แล้วก็ คืออันนี้นะหลักๆเลย เดี๋ยวดูที่เสียงมีอะไรคู่เปล่า
ขยันดี
Hope your efforts result in our learning something about Ranrok's plans.
หวังว่าสิ่งที่เธอ ทำจะทำให้เรารู้ถึงแผนของแรนร็อกนะ
มีเสียงเดี๋ยวผม
Lodgok did mention that Ranrok is
ขอ เข้าไปปิดก่อน
เขาพูดถึงว่าแรนร็อก
searching for something,
กำลังตามหาอะไรบางอย่างอยู่แต่
but he couldn't say what.
เพราะว่ามันมีแบบยังไง บางเครื่องอ่ะบางโทรศัพท์อ่ะมัน ก็มีบางทีก็ไม่มี นะแล้วเรากดไอ้ตัวเนี้ยนะไอ้ โกอะไรนะ คัด อะไรสักอย่างจำไม่ได้เนี่ยพวกเนี้ยเราก็เล่นมันได้นะเราก็สามารถทำอะไรได้มั่งคือ เนี่ยถ้าเป็นอันนี้นะ ถ้าเป็นของคนเล่นใหม่นะต้องดูตรงนี้นะจะมีหีบทองมันจะให้สัก ประมาณเดือนหนึ่งหรือยังไงนี่แหละนะ กดทุกครั้งนะครับคุณจะได้เงินฟรีเหมือน ที่ผมจะพามาแนะนำเนี่ยโดยการที่เรากดอันที่3นะ กดอันที่3กดอันเนี้ยมันจะมี ทุกวันวันละ1ครั้งมันก็ได้เงินนิดหน่อย
ใหม่ Redmi Note 12 Pro 5G
แล้วเราก็ดูไป แป๊บหนึ่งหรือไม่ดูก็ อยากจะทำอะไรคือผมมีโทรศัพท์หลายเครื่องผมก็เปิด อีกเครื่องหนึ่ง ดู YouTube แค่นั้นเอง เดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ดูเห็นว่าเสียงผมก็ เนี่ย เนี่ยมันคือเสียงที่มาจากเครื่องอื่นนะแล้วคือเราจะทำยังไงก็คือมันจะมี ไอ้10คลิปเนี่ยแล้วเรากดแล้วก็คอยกดลงนะ เนี่ยกดลงกดลงปุ๊บเราจะได้ไม่มาดู คลิปอะไรของมันนะเราก็กดไปเนี่ยประมาณสัก6ชั่วโมง5ชั่วโมงมั้งผมจำไม่ได้นะ6ชั่วโมงหรือ5ชั่วโมง นี่หนึ่ง อันเนี้ยเราก็ได้เงินแล้ว ของที่เรา ได้มานะเนี่ยเราก็จะดูเงินตรงเนี้ย120เห็นป่ะ ทำไมได้120ก็เพราะว่ามันมีผมกดอยู่แล้วคลิปอ่ะ รอบหนึ่งแล้วก็ ถ้า รอบ4โมงนะ ก็ดูตรงข้างบนอ่ะมันจะมี เหรียญบวก100นะ เราก็ต้องดูนะพวกเนี้ย มันจะมีทั้งหมด4คลิปแต่จริงๆแล้วบางทีคลิปเดียวหรือ2คลิปเนี่ย นะ แล้วมันก็อาจจะ เหมือนง่ายๆอ่ะเหมือน มันแฮงก์เหรอหรือยังไงอ่ะ อันนี้ก็เนี่ยเหมือนจะแฮงก์หรือเปล่าอะไรหรือเปล่า เราก็กดดู โอ้เนี่ยถ้าค้างอย่างเงี้ยเราก็มากดดู ว่ามันเป็นอะไรไหมคือจริงๆอ่ะมันไม่น่าเป็นอะไรอ่ะ มันต้องรออย่างเดียวเพราะว่า ไอ้พวกเนี้ยไอ้4คลิปเนี้ยมันจะ ให้เราดูสักนิดนึงอ่ะ แต่มันได้เยอะได้เงินเยอะ <coughs> ขอโทษครับ เร็วๆเร็วๆ ผมก็เลยจะมาบอกนะถ้าคุณจะเล่นยังไงอ่ะ ก็ถ้าใครอ่ะไม่เล่นไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรอ่ะ ก็แค่นั่งดูอย่างเดียวนะ น้องๆหนูๆอ่ะ แต่ถามว่า จริงๆผมก็ไม่อยากบอกเพราะว่าอะไร มันจะมามุ่งดูโทรศัพท์อยู่ทุกวันอย่างนี้มันก็ไม่ดีนะไม่ไหว แต่ถ้าคิดว่า ดูได้อะไรได้อันนี้ก็ต้องตัดสินใจตัวเองนะรับผิดชอบตัวเอง อันนี้ผมก็เลยจะเข้ามาบอกแล้วถามว่า โอ้ยทำไมมัน จะเอาอย่างเงี้ย ลบลบลบ ลบก็นะฮะ ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะ ก็คือเนี่ยเวลาคลิปได้ คลิปมาดูเนี่ยยังอยู่แล้วกดเข้าไปดูใช้ไม่ได้เนี่ย ใช้ไม่ได้แล้ววิดีโอได้อะไรเงี้ยเราก็ปล่อยไปคือบางทีอ่ะ เราไม่ได้ คลิปเราก็อุ้ยอารมณ์เสียอารมณ์เสียทำไม เราต้องสู้กับมัน นะแล้วถามว่าเนี่ยหน้าเนี้ย จะเป็นยังไงก็คือ ทำคลิปวิดีโอไง เวลาทำอะไรหมดแล้วเริ่มแบบ ซาซาลงแล้วอ่ะก็ดูข่าวดูข่าวไม่ดูอ่ะไม่ชอบดูอ่ะ จะเอาแต่เงินมันนั่นแหละแล้วเราก็มาดูเนี่ยไอ้พวก คลิปพวกเนี้ย เนี่ยเข้ามาดู YouTube เราก็
สมองไหลนั้นไม่ได้หมายความว่าสมองไหลออกมาจากหัวจริงๆหรอกนะครับ
เนี่ยเห็นป่ะ
แต่มันเป็นการเปรียบเปรยของการสูญเสียคนที่มีมันสมองระดับประเทศที่ต้องการอพยพหรือพากันย้ายถิ่นฐานออกจากประเทศนั้นๆและคนที่พากันย้ายออกจากประเทศนั้นครับล้วนแล้วแต่มีความรู้ทักษะต่างๆ
เนี่ยเราก็ เขี่ย ให้มันวิ่งอ่ะมันก็วิ่งไปวิ่งไป ปุ๊บ เนี่ยเดี๋ยวผมก็ดูไปเฮ้ย YouTube มีอะไรน่าดู
ความรู้เฉพาะด้าน ส่วนใหญ่การย้ายถิ่นฐานหรือเหตุการณ์สมองไหลที่เกิดขึ้นมานะครับเกิดขึ้นเพราะความขัดแย้งภายในประเทศล้วนๆ
บางทีอ่ะ ผมแบบ โอ้ยต้องทำอย่างนู้นนี่ไม่ใช่นะผมดูหลายอย่างนะ
การขาดโอกาสความไร้เสถียรภาพทางการเมืองเช่นเดียวกับประเทศที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้คือประเทศอิหร่านครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยก็ขึ้นมาแล้วแต่ถ้าบางทีไม่ขึ้น นะเราก็ต้องกดหน้าไปแล้วก็กดแบ็กกลับมา
ตามที่กองทุนเงินระหว่างประเทศสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านนะครับมีการระบุไว้ว่าบุคลากรที่มีการศึกษาระดับ
มันก็จะขึ้นให้ครับ แล้วก็ ดู หนังดูการ์ตูนอะไรที่เราชอบหรือข่าวหรือ ผีแต่ของผมอาจจะดูผี คือฟังมากกว่า นะ แต่เพิ่นว่า มานั่งดูไม่ไหว ใช้สายตาไม่ดี ผมเลยจะมาบอกแล้วก็จะ ลบพวกนี้นะ เนี่ยแค่นี้เอง แล้วถามว่า ถ้าเรา เล่น ถึงสุดวันนี้จะมียอดอยู่ที่ 6,000 กว่า 6,700 6,800 หรือว่า 7,000 เนี่ยแหละแล้วก็ ไอ้หน้าเนี้ย ดูดีๆนะเพราะบางทีอ่ะ มันจะมี ให้เรามาตอบข่าวอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เงินเพิ่มนะ ต้องดูนะแต่อันเนี้ยผมไม่มี ผมยังไม่มีนะ เนี่ยก็ได้แค่เนี้ยแล้วผมก็ ถ้า
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
เนี่ยเดี๋ยวรอให้หมดก่อนปุ๊บ กระบาดจบ นะ เอา โอเคยังทันอยู่ เนี่ย ผมมี620,000นะ ผมก็สามารถแลกได้250แต่ถามว่า ถ้า เราจะแลกเงิน มันจะนานหน่อยนะเว็บตัวนี้นะเป็นเว็บเก่าด้วย คือผมอะรู้ เพราะว่าอะไรเราก็สืบมาดูก่อนที่จะเล่นนะ ดูว่าเฮ้ยเว็บนี้ดีไหมเว็บนี้ดีแล้วก็อีก2เว็บที่บอกให้เล่น ดี นะ จริงๆแล้วสามารถเล่นได้อีกนะแต่คนเราอ่ะมันเล่นได้แค่นี้ เชื่อผม โอเคครับถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกัน